พรีเมียร์ลีกอังกฤษ คืนนี้4ทุ่มครึ่งฟูแล่มจะเปิดบ้านพบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเกมนัดที่ 2 ซึ่งเต็มไปด้วยแรงกดดัน โดยฝั่งปีศาจแดงจำเป็นต้องคว้า 3 แต้ม เพื่อตอบสนองความคาดหวังของแฟนบอล หลังจากพ่ายอาร์เซนอลในนัดแรก ทั้งที่ฟอร์มการเล่นถือว่ามีพัฒนาการ เกมนี้จึงเปรียบเหมือนบทพิสูจน์ศรัทธาของทีม ก่อนพักเบรกทีมชาติ ในแง่ความพร้อม แมนยูได้ข่าวดีเมื่อออนเดรโอนาน่าหายเจ็บ พร้อมกลับมาเป็นมือหนึ่ง แต่ยังไร้เงาของลิซันโดรมาติเนส และนุสมาซีที่ไม่พร้อมลงสนาม ส่วนกองกลางและแนวรุกยังนำโดยบรูโน่ เฟอร์นันเดส คาเซมิโร่ คุนย่า เอมเบโม และเชสโก ด้านฟูแล่มเริ่มต้นฤดูกาลด้วยการไล่ตีเสมอไบรตันในช่วงท้ายเกม แต่ยังเจอปัญหาขาดแบ็กซ้ายตัวหลักทั้งซิเซนยอง และโรบินสันทำให้ต้องหาทางแก้ด้วยผู้เล่นสำรอง นอกสนามยังมีสีสันพิเศษสำหรับแฟนบอลชาวไทย เมื่อฟลุกแฟมิลี่จัดทริปพาแฟนผีไปชมศึกแดงเดือดถึงแอนฟิลด์ในเดือนตุลาคมนี้ พร้อมแพ็กเกจทัวร์เต็มรูปแบบ ถือเป็นอีกหนึ่งกระแสที่สร้างความตื่นเต้นเคียงคู่ไปกับเกมในสนาม คืนนี้แฟนบอลทั่วโลกจึงเฝ้ารอว่าแมนยูไนเต็ดจะสามารถคว้า 3 คะแนนสำคัญกลับออกมาจากลอนดอนได้หรือไม่